เอาไว้ อ่ะเมื่อวาน 49.8 วันนี้เท่าไหร่ ไป นี่คือไข่เป็ด2ใบนะ 49.9 โอ้โห กินไปตั้งเยอะ สวยมาก น่ากินมากๆ
แยกออกครับ
บัวเลย
เจ๊ทอดไข่2ใบอ่ะ
อะไรเอามาวัดทำไมเนี่ย
เอาไงทอดไข่2ใบ
อ๋อครับ
ไข่เป็ดน่ะไม่อะไรไม่ชูรสจะใส่
ครับไม่ชูรสซอสนิดเดียว ไข่เป็ด2ใบ
ใส่ซอสสีเขียวได้
มีอ๋อ อุ้ยไข่
มือเดียวด้วยนะโอ้โหสุดยอดร้านนี้เฮ้ยมึงดูมือเดียวด้วยนะเว้ยโอ้โห
สวยมาก
ไอ้ ต้องมีประสบการณ์นะกูทำไม่ได้ กูต้องใช้2มือ
ไข่ยังเดิมเป็นลูกเหมือนเดิม
เออเฮ้ยเออจริงว่ะ
ของ
เออเก่งเก่งเก่ง เดียว โอ้ สวย โยกด้วยโยก เอาร่อนหน่อยร่อนร่อนร่อน อันนี้ทำสดใหม่ฮะ สีสวยมากเลยโอเค ไม่ใส่ชูรสด้วยโอเค สวยมากน่ากินมากๆ ก็เหมือนเดิมพึ่งจิรวนนท์ไลฟ์ ไข่เป็ด หมด ไรเบอรี่ ความนิดเดียวเยอะๆมาแล้วมาแล้ว เออ อ่ะ อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ เนี่ย ลองดูไอ้เมื่อกี้แบบกินเปล่าๆอันนี้แบบว่ามีพริกน้ำปลาด้วย ก็